ทุกคน ระวังนะคะสีฟูลองโดนนะคะ
แชร์กันหนักมากเลย
อ่ะคุณโบเป็นยังไงคะกับหลายคนมองว่า เราเหมาะสมกับการที่ได้รับบทเป็นสโนไวท์ที่สุด
เราได้เห็นข่าวรู้สึกไง
คือเห็นข่าวแล้วก็แบบขำดีเราก็สวยจริงแหละ
เรารู้สึกไงบางคนบอกต้องเป็นเรา
เป็นเราไม่ได้ เป็นเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ตั้งมาไว้แล้วตัว ต้นฉบับตัวเองเขาก็แบบว่า โหดมากคือถ้าได้ฟัง
ไม่ ไอโฟนมีระบบนี้แล้วมันเสียงมันก็ตัด เพราะ body เป็นเหล็กด้วย body เป็นเหล็กด้วย เสียงเรียนเลย
แต่คนชมว่าเราครบเครื่อง
แล้วของพี่ใช้นี่
หลักฐานไม่พอ
แม่งร้อน
คนเราอะสวยคนละแบบแต่เรื่องสโนไวท์เวอร์ชันเนี้ยเขาทำให้คนเห็นว่า คนเราไม่จำเป็นต้องมองที่ภายนอก คือคุณเลชเวเขาเป็นคนที่น่ารักมากอยู่แล้ว ด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่เรื่องนี้มองว่ามีสวยจากภายใน นิสัย
อยากลอง
ดับ
จริงๆว่ามันจะดังกลายเป็น
ของมึงมันดับ
ตอนนั้นที่มัน
หนูไม่คิด ตอนนั้นก็แค่รู้สึกว่าแค่คนไทยที่เป็น
ร่ม
ก็โอเคมาก
อย่างตอนนี้พอโบที่แบบว่า หน้าก็ได้ทรงผมก็ดีร้องเพลงก็ผ่าน จริง
น่าจะผ่านไทยแต่ไม่ผ่านตม
เขาตอมอไม่ได้เหรอ
รู้สึกไงที่แบบคนบอกต้องเป็นแคทแล้วแหละ
ดีใจค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่ความคาดหวังแต่
ไม่เห็น
ไกลกันเหลือเกิน
เหมือนมีคนโทรมา
เราแบบถ้าสมมติว่ามันเป็นโอกาสอย่างเงี้ย พี่
เบน
พูดกันเองไม่รู้เรื่องเลย I speak English not true
แต่เราแต่เราใช่ไหมที่เพจต่างประเทศเขา spoil เรา
เก็บของไม่ได้ โทรศัพท์นี้แล้วร้อน
ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
เรา พูดให้กูเลยเนี่ย
ทำไมเรากดดัน
มันมี
ไม่ได้กดดันค่ะแค่รู้สึกว่า ต้นฉบับนี้เขาทำได้ดีมากๆใช่แล้วก็ในแล้วเราเป็นในฐานะนักแสดงเรามองว่าตัวเขาเองก็มาในเวอร์ชันที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ค่อนข้างปัจจุบันด้วยแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขาเป็นนักแสดงเรื่องนี้แล้วมันไม่เหมาะสมหรือว่า
ดูแล้วแล้วกัน
เพราะว่าสิ่งที่
ร้อน
แอบคิดว่าถ้าเกิดเป็นเราจะเป็นยังไง
สโนไวท์น่าจะ
พี่ได้ยังอ่ะ
ถ้าฉีกไปทางนั้นอาจจะ
กินจนหมดไปถึงไหน
ไทย
เนียนไหม
ฮะ
ยังไงถ้าเป็นสโนไวท์เป็นอีสาน
แม่มดมาแล้ว
หาสิโอใช่ไหมหาจนพอ
มันไม่ไหว
มันไม่รู้สึกว่าพอเสร็จแล้วมันก็เลยตามมาถึงที่ช่างแต่งหน้าที่ช่างทำผมว่าทำถึงทำดีทำเหมือน
ทุกวันนี้นางโดนล้ออยู่นะ คือถ้าหนูมีลูกแล้วลูกปวด
เอาอีกไหม เรื่องล่าสุด เอาอีกไหม
ไทย
กูจะได้ไปรู้
ทุกวันนี้นางก็แบบ
ไม่มีคิวแล้วเหรอตอนนี้เหรอ
วันนี้เขาไม่ให้คิวอีกแล้วนะ ยายแม็กกับยายอะไรนะผักหอม
เออใช่ อ่ะรู้สึกไงขอบคุณที่เขาเลือกเรา ที่เขาสนับสนุนเรา
ตอนแรกอะถือว่า
ไม่ไหว
ไม่ชอบ cast งานเพราะว่าเวลา
เกินเลย
cast งาน
ไม่ลง
พอเราไม่ได้เราก็จะรู้สึกเสียใจคราวนี้เหมือนเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากทำก็เลยลอง วันที่ไป cast แค่ได้ฟังเพลงเท่านั้นแหละบอก วางน้องผู้จัดการว่า กับเฟิร์น ยากมากมันยากมากๆแล้วก็เราก็รู้ได้แหละว่า
โอ้โหเริ่มรอแล้วว่ะจะรอดไหมวะเนี่ย เอาจีคนเดียวพอแล้วฮะ
แต่ว่าเราก็เลยแบบพยายามให้เต็มที่
แล้วนี่ครับ
มาเนี่ยไปดู
เน้นให้เราด้วยอ่ะเน้นเสียงพอได้พอ
จีคนเลยแจ็ค
โอ้สามคนเลยอ่ะ เบเกอรี่ไม่พอเลยนะต้องรีบลง
ว่าเราไม่ได้ฟังเพลงก่อนถ้าฟังเพลงแบบว่า
กลัวเสียงเข้า
ทุกอย่างใหม่100%เรามาเริ่มใหม่
อย่างอเล็กเขาก็บอกว่าแบบเรามาพากย์เสียงให้เขาฟังบ่อยๆยังไงซิเดี๋ยวซ้อมหน่อยสมมติอเล็กเป็นอเล็ก
เหมือนบอกว่า วันนี้ไปอ่านมายากมากเลยแต่ว่าพี่เล็กน่ารักมากเลยบอกว่า
เครื่องร้อน
อ่ะเป็นไง อีกเรื่องหนึงอย่างเรื่องพี่อเล็กเขาบอกว่าเขาติดของพี่โบมา ห้ามหั่น
ไม่ใช่หนู
เขาบอกอยู่กับโบมากมันเลยเป็นห้ามหั่น
หั่นครับ
คือเขาอ่ะอันเนี้ยจากที่หนูได้รับสารมาจากเขาคือเขาไม่ได้ติดกับหนู เป็นแบบนี้แล้วก็สิ่งที่เขาเคยที่พูดคำนั้นออกมาว่าพี่อ่ะ ว่า
มีซาลาเปาด้วย
เขาก็พูดเล่น กันในกองว่าแบบว่า
ไม่พอ
เป็นละคร
หรือว่า
ดี
ไม่มีอาม่าเหมือนกัน
ห้าม
มีซาลาเปา
หั่น
ไม่สั่งขาวเลย
นั่นแหละ อะไรนะ หั่นละหมูไม่เมื่อกี้นี้แล้วก็ on air ในฟิตเนส
ฉลาดจับ ใกล้คนพูด
พ่อเขาก็จะพูดอะไรประมาณนี้จนนักแสดงหลายท่านก็ติดกันมา
รู้สึกไงบ้างที่เขาให้เครดิตเราขนาดนี้
รวมมิตรชิดดาวล่วงไปครึ่งครึ่งไม้
ว่ามาจากเราเลยติดจากเรา
ไม่ร่วงอยู่
ไม่มันโดนความร้อนนี่มันจะร่วงเลยผมว่าร่วงได้เลย
จะไปปรับตรงไหนนะเดี๋ยวดาราก็ถ่ายรูป กูต้องไปปรับตอนที่ดาราคนใหม่จะเข้า
ต้องรีบอ้อมไปแล้วอ้อมไปนั่งดูด้วย
ยั่วอะไรสัตว์ชาวแดกยั่ว
ต้องเข้าไปเหมือนจะให้สัมภาษณ์
กลัวหลุดไหมในที่สาธารณะเวลาแบบว่า
มันโดนความร้อนเลยแล้วกาวมันโดน
ไม่แน่นเลยนะ
คนน่าจะชิน
แสดงว่าหลุดบ่อย
แต่ว่าทุกคนก็น่าจะชินแล้ว
แต่จะไม่มีความร้อนอาจจะแน่น
ก็บอกให้มันทำไปดีๆมาหน่อยกูแบบมีขาเลย
ขามัน
อย่าคาดหวัง
ตอนนี้มันไอ้ข้างบนมันหักก็เลยเอาอันเก่า
ก็
ไม่ใช่คือถ้าฝากขาไว้ที่เฮ้ยฝากขาตั้ง stand alone ไปเลยเดียวๆไปเลย
ใช่ไงก็มีแต่ว่าตอนนี้มันหัก
กูจะได้กล้องภาพนี้ไหม แห่
หันไปแห่แห่แห่กล้องนี้ด้วยบอก
นี้โชว์อะไรเนี่ย
ไม่คุยเรื่องไอคอนเนี่ย
มันคนละงาน
โบครับ
โบครับแห่กล้องนี้ด้วย มาแห่กล้องกลางด้วยครับโบ แห่กล้องกลางเร็ว รออยู่ แห่กล้องกลาง
แห่ด้วย
แห่ด้วย
ทางนี้ด้วยครับ
เอ ยอดได้แล้ว
โบครับ โบครับ อันนี้ครับ โบ
แห่เลยโบ
หาย overheat แล้ว
ไม่ได้แล้ว
แม่ ไม่ได้แล้วพี่ overheat
น่ากลัวน่ากลัว
เออต้องครับพี่โป้งเดี๋ยว
overheat นะครับ